สวัสดีครับคามิวจะพาไปดูอะไรอ่ะ ฮะ ไปดูอะไรนะ โอ้โห นี่มันคลังสมบัติเหรอเนี่ย โอ้โห ทำไมของเล่นเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โหที่นี่มันที่ไหนอะคามิว ที่นี่มันที่ไหนอะครับ อ๋อบ้านน้าเบนเหรอ ทำไมของเล่นเยอะขนาดนี้ น้าเบนอยู่ไหน น้าเบนอยู่อ๋ออยู่นี่อ่ะ โอ้โหอันนี้คืออะไรคืออะไร อะไรอ่ะ
สั่นอะไร
โอ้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 
เช้าเข้า
ตู้เกมนี่คามิวเคยเล่นเหรอ เหรอ ชอบไหมลูก คามิวอยากขึ้นมาที่นี่ที่สุดเลยใช่ไหม ใช่ไหมคามิวชอบบ้านน้าเบนมากเลยใช่ไหม ใช่ไหม
เฮ้ยอย่าดึงกุญแจ
คามิว
เสียบไว้เหมือนเดิม
คามิว เออเสียบไว้เหมือนเดิมลูก
เสียบได้ป่ะไม่ได้
ทำไมวันนี้ใส่เสื้อเหมือนกันเลยอ่ะ หืมว่า
ฝาแฝด ฝาแฝดจ้า
คือฝาแฝดนะเบนเหรอ
ฝาแฝดจ้า
หมุนหมุนถามนะเบนสิหมุนหมุนอยู่ไหน
ซ่อนอยู่ตรงนู้น ตรงนู้น
โอ้โห อยู่ตรงไหน เดี๋ยวรอนะเบนเดี๋ยวรอนะเบน